สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเต้ยมิตซูนะครับวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นนะครับให้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับเป็นวิทยาทานเนาะ พอดีผมรื้อรถ หา หนูนะครับพอดีหนูมันเข้ารถนะครับ แล้วทีเนี้ยผมรื้อ belt ออก ทั้งสองข้างเลยนะครับเนี่ยนะรื้อ belt ออกมาแบบนี้นะ belt ของผมมันเป็นแบบดึงกลับอัตโนมัตินะครับ ส่วนใหญ่รถปัจจุบันนี้ก็จะเป็นแบบดึงกลับอัตโนมัติอยู่แล้วนะดึงออกมาก็ถอดสายไฟไม่ได้คิดอะไรนะครับนึกว่ามันจะไม่เป็นไรเนาะ แต่พอดี พอจะมาใส่ belt นะครับมันใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว belt เนี่ย เขาไม่ปลดล็อกให้เรานะครับ แล้วทีนี้มันขันน็อตไม่ได้นะ มันขันน็อตตรงนี้ไม่ได้มันสั้นเกินไป เขาไม่ปลดล็อกให้เราเวลา เรายืดออกอ่ะมันยืดออกไม่ได้มันม้วนเข้าได้อย่างเดียวนะครับ นี่นะ มันม้วนเข้าได้อย่างเดียวแล้วเวลาจะดึงออกมันล็อกนะครับนี่นะ เนี่ย มันล็อก เนี่ย ถึงเราจะ ขดเข้าไป จนมันหลุดล็อกแต่มันก็ยังออกไม่ได้อยู่ดีนะครับ สาเหตุเกิดมาจากอะไรนะครับ ผมก็เลยแกะอันนี้ดู ปกติมันจะมีฝาครอบตรงนี้เนาะ ฝาครอบมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่นะ ฝาครอบมันอยู่ประมาณนี้ ผมก็เลยแกะฝาครอบนี้ดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ พอแกะออกมาก็มาเจอตรง นี่นะครับล็อกมัน มันจะมีลูกปืนกลมๆอยู่แล้วก็ตัวล็อก ถ้าเกิดว่าเราตั้ง องศาไม่ตรง ปกติมันจะอยู่อย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะหันเข้าแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราตั้งองศาไม่ตรงเห็นไหม ถ้าตั้งองศาไม่ตรงวางไม่ balance อ่ะ วางไม่ขนานกับพื้นนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาล็อก ตรงนี้ นี่นะ มันจะมีเงี้ยงข้างในอีกนิดนึงเงี้ยงข้างในเฟืองตัวนี้มันจะเป็นเฟืองพลาสติก ไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยไอ้ตัวลูกปืนเนี่ยมันจะดันไอ้ตัวล็อกเหลืองๆขึ้นมาล็อกตรงเฟืองข้างในนี้ ถ้าเราวางตำแหน่งไม่ตรง มันก็จะถอยออกไม่ได้นะครับมันก็จะย้อนกลับไม่ได้มันจะม้วนเข้าได้อย่างเดียว ถ้าเราวางไม่ดีปุ๊บไอ้ลูกปืนมันก็จะเอียงขึ้นมันจะไปดันเฟืองมันทำให้เราดึงเบลต์ออกไม่ได้นะครับตอนแรกผมก็เอ๊ะทำไมมันออกไม่ได้วะตอนแรกนึกว่าต้องเสียบปลั๊ก มันมีปลั๊กตรงนี้ไง มันมีปลั๊กตรงนี้แบบดึงกลับอัตโนมัตินะเวลาตกลงตกหลุมแรงๆ หรือเวลาเบรกแรงๆไอ้ belt มันก็จะดึงกลับให้เองอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ ทีนี้พอถอดออกแล้วผมก็ นึกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับเพราะเสียบไฟเสียบอะไรสตาร์ทรถมันก็ไม่ได้ที่ไหนได้นะครับไอ้ตัวนี้เนาะมัน วางไม่ตรงตำแหน่งหรือว่ามันวางไม่ขนานกับพื้น มันก็เลยดันตัวล็อกเหลืองๆไปล็อกเฟืองไว้นะครับ โอเค ถ้าใครถอดก็ เวลาจะใส่ก็วางให้มันตรงๆนะครับ นี่เอามันอยู่อย่างนี้เนาะ นี่เนาะ ก็วางให้มัน ขนานกับพื้นนะครับ วางให้มันขนานกับพื้น ถ้า เอียงมาก ถ้าเอียงไปข้างหน้ามากเกินไปก็จะ ถอยออกไม่ได้ หน้ามากเกินไปก็ถอยออกไปนะ ต้องวางให้มัน balance แบบนี้ แล้วก็ล็อกเข้าไป นี่นะครับ มันจะมี ฝาครอบ ดำๆแบบนี้นะครับ ไอ้ฝั่งขาวๆนี่ไม่ใช่นะ ต้องเป็นฝั่งนี้นะ ฝั่งสีดำนะครับ ฝาครอบดำแบบนี้ มันจะมีเงี้ยงล็อก2อันนะครับ นี่นะ เป็นที่ล็อก2อัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเงี้ยงล็อกแบบนี้ แต่ว่าตรงกลางอ่ะเขาจะมีหมุด ดำๆแบบนี้ หมุดดำๆนะครับ เวลาเราจะถอดออก เราเอาไขควงเล็กๆ ดันหมุดมันให้มันลงไปข้างล่างเลย พอใส่ฝาครอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ เอาหมุดดำๆยัดลงไปในรูเลยนะครับ ให้มันเสมอกันแบบนี้ แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เป็นวิทยาทานเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครถอดออกแล้วดึงกลับไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมก็ตกใจอยู่นิดนึงแหละเมื่อกี้ ก็เลยแกะดู โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ